สวัสดีทุกคน นี่ เราบรรดา สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ของเรา และรถ ถัง นี่ เรามาดูกันไปทีละตัวเลยนะ เจ้าซีบ้าน้อยม้าลายของเรา เฮ้ย นี่ โอ้โห เดี๋ยว อืมตัวต่อไปของเรา โอเค ว้าว ต่อไปเจ้าช้าง elephant อืม ไปแล้วฮะ ตัวต่อไปของเราเลย ไดโนเสาร์สองหัว นี่ โอ้โห โอ้โห เขาตีคู่กันไปเลยนะทุกคน โอ้เจ้าหมาของเราไปไหนแล้ว นู่นว้าย ตัวต่อไปเจ้าวัวน้อยข้าว โอ้ โอ้โห โอ้โห ทุกคน แรงมาก นี่ ต่อไปเจ้า ควาย buffalo buffalo และตามด้วยเจ้ารถถัง โอ้โห โอ้โห ล้มไปแล้วนะทุกคน โอเคจ้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบายค่ะ